ฝนตก ลมกระโชกแรงต่อเนื่อง จะจบลงเมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 5 เมษายน 2564 มาพบกับเกาะติดสถานการณ์พายุฤดูร้อน กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ หลังจากที่ฝนกระหน่ำในหลายพื้นที่ทำให้ชุ่มฉ่ำใจ เนื่องด้วยพายุฤดูร้อนที่มีอิทธิพลในขณะนี้ สืบเนื่องมาจากประเทศไทยมีอากาศร้อนจัดหลายวันติดต่อกัน และมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเข้ามาปะทะ ประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้จากทะเลอันดามัน และลมตะวันออกเฉียงใต้ จากทะเลจีนใต้ได้เสริมเข้ามาทำให้มีความชื้นที่เหมาะสม อีกทั้งในขณะนี้ ความชื้นที่มีมาก โดยในวันนี้ยังมีอากาศมืดครึ้มในหลายพื้นที่ก็ยังไม่พบกับแสงแดดในช่วงเช้า และหลายๆท่านคงจะสงสัยและตั้งคำถามว่า พายุฤดูร้อนจะทำให้ฝนตกลมกระโชกแรงไปถึงวันใด ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เรามาดูโมเดลสภาพอากาศตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนเลยว่า ฝนจะไปสิ้นสุดวันสุดท้ายที่วันไหน ประเทศไทยตอนนี้เวลา 12 นาฬิกา มีฝนตกอยู่ในภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง และภาคใต้ตอนบน เมื่อดูจากโมเดลสภาพอากาศ เราก็จะเห็นว่ามีลมที่พัดมาจากทะเลจีนใต้ ยังคงพัดเข้าสู่ประเทศไทย ตามลูกศรนี้เลยนะคะ ส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้ที่อยู่ฝั่งทะเลอันดามัน ก็ยังคงเวียนเข้ามาสู่ประเทศไทย ตามหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะขึ้นฝั่งที่ประเทศเมียนมา สนับสนุนความชื้นให้กับประเทศไทย จากนั้นเมื่อเลื่อนดูต่อไป เราก็ยังเห็นมวลฝนยังคงมีอยู่ ซึ่งทางภาคเหนือจะมีปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมาก นอกจากตกหนักแล้วยังคงตกนานกว่าทุกภาค เมื่อเราดูโมเดลและเลื่อนเวลาออกไป จะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนยังอยู่ในภาคเหนือจนถึงวันที่ 6 ช่วงเช้าเลยทีเดียว และในช่วงสายฝนก็จะเริ่มกระจายออกไปในภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร ภาคใต้ และยังคงอยู่ในบริเวณภาคเหนือ จนถึงเวลา 15 นาฬิกา โดยฝนจะตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และจะตกแช่ไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกา จากนั้นฝนจะค่อยๆจางหายไป จากนั้นในวันที่ 7 เมษายนในช่วงเช้า จะมีฝนเล็กน้อยในภาคกลางจนถึงเที่ยง ซึ่งในเวลา 12 นาฬิกานี้ จะเริ่มมีฝนตกหนักอีกครั้งในบริเวณบางพื้นที่ของภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะตกไปจนถึงช่วงบ่าย โดยในส่วนของภาคเหนือและภาคใต้จะมีฝนเล็กน้อยในวันนี้ จากนั้นในวันที่ 8 เมษายน เวลา 12 นาฬิกา จะเห็นมวลฝนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และกระจายตัวไปถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ในช่วงเวลา 15 นาฬิกา จากนั้นฝนจะค่อยๆจางหายไปในช่วงเวลาเย็นๆค่ะ และมาต่อกันที่วันที่ 9 เมษายนในช่วงเช้า ให้สังเกตลมจากทางด้านทะเลจีนใต้ตามลูกศรที่กำลังพัดเข้าสู่ประเทศไทย ส่วนอีกด้านที่พัดมาจากประเทศเวียดนาม ก็กำลังพัดพาความชื้นเข้าสู่ประเทศไทย จึงทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนในช่วงเช้า และอาจจะตกหนัก ลากยาวไปถึงช่วงบ่าย โดยจะมีฝนกระจายตัวอยู่แทบทุกภาคของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ยกเว้นในภาคเหนือจะมีฝนเพียงเล็กน้อย หรืออาจจะเป็นเพียงละอองฝนเท่านั้น โดยเมื่อเลื่อนเวลาดูออกไปจะเห็นได้ว่า ฝนจะเริ่มหยุดตก ในวันที่ 10 เมษายน จะสังเกตเห็นมวลฝนขึ้นมาอีกครั้ง ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ซึ่งจะมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ 3-7 มิลลิเมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลาง จากนั้นเมื่อเลื่อนดูต่อไป จนถึงช่วงบ่าย ฝนก็จะกลับมาตกอีกครั้งในภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคเหนือ และบางพื้นที่ของภาคใต้ โดยโมเดลจะแสดงให้เห็นพื้นที่ซึ่งแสดงถึงบริเวณที่มีฝนตกหนัก และมีปริมาณน้ำฝนที่มาก ซึ่งจะมีอยู่ 2 จุดตามภาพ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและลมกระโชกแรงเอาไว้ด้วยค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องดูและติดตามพยากรณ์อากาศอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากในช่วงฤดูร้อนนี้ ลมและความชื้นอาจจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ โดยในวันที่ 11 เมษายน ฝนก็ยังคงกระจายตัวอยู่ในประเทศไทยของเรา โดยเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ในช่วงเวลา 12 นาฬิกา ฝนจะกลับมาตกอยู่แทบทุกวัน ซึ่งในวันนี้ก็เช่นกัน จากการที่สังเกตดูสีของมวลฝนแล้ว ซึ่งเป็นสีฟ้า คาดว่าจะเป็นเพียงเมฆฝนที่ทำให้ฟ้ามืดครึ้ม หรืออาจจะมีฝนตกเล็กน้อยบางส่วนเท่านั้น โดยเมื่อเลื่อนเวลาออกไปจนถึงช่วงเย็น ก็ยังคงเห็นมวลฝนกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ายังคงมีฝนตกเล็กน้อยอยู่เฉพาะบางพื้นที่เท่านั้น จากนั้นในวันที่ 12 เมษายน จะสังเกตเห็นได้ว่า ช่วงเย็นถึงช่วงบ่าย จะมีฝนกลับมาตกอีก แต่จะมาตกอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ซึ่งมีพื้นที่สีแดงด้วย ที่จังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนพื้นที่อื่นๆ จะเห็นเป็นพื้นที่สีฟ้าอ่อน ก็จะแสดงถึงอาจจะมีฝนเล็กน้อย หรืออาจจะไม่ตกเลยก็ได้ เมื่อเลื่อนเวลาออกไปอีก จนถึงช่วงเย็นตามภาพจะเห็นว่ามวลฝนจะไปอยู่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคใต้ โดยจะเห็นเป็นบริเวณสีฟ้าอ่อน ซึ่งคาดว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเมื่อเลื่อนไปถึงวันที่ 13 เมษายน โดยจะเลื่อนดูไปถึงเวลา 12 นาฬิกา ว่าจะมีฝนมาตกอีกหรือไม่ จากการสังเกตตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปถึงช่วงบ่าย ในประเทศไทยก็เริ่มมีมวลฝนสีฟ้าเกิดขึ้น ซึ่งคาดได้ว่า หรืออาจจะเป็นเพียงละอองฝนเท่านั้น แต่ในช่วงเย็นมวลฝนจะมีสีเข้มมากขึ้นทั้งภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมไปถึงในภาคเหนือ แสดงให้เห็นว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในบริเวณดังกล่าว และปิดท้ายกันที่วันที่ 14 เมษายน ทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าฝนจะกลับมาตกในช่วงเวลา 12 นาฬิกาอีกเช่นเคย โดยอาจจะครอบคลุมไปทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ โดยรวมแล้วตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนจนถึงวันที่ 14 เมษายน จะมีฝนกระจายตัวอยู่ทั่วทุกจังหวัด แต่ฝนอาจจะไม่ได้ตกหนักเหมือนดังเช่นวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา จะมีลักษณะเป็นฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ในบางพื้นที่ให้ระวังลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกด้วย ซึ่งพายุฤดูร้อนลูกนี้ ถือได้ว่าทำให้น้ำฝนหลั่งลดลงสู่พื้นดิน ต้นไม้ใบหญ้าเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง จนหลายๆท่านพอใจกับการรอคอย ท่ามกลางความร้อนและความแห้งแล้งมาเป็นเวลาหลายเดือน โดยในคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้า ซึ่งความชัดเจนในปริมาณน้ำฝน หรือบริเวณที่มีฝนตก จะแน่ชัดก็ต่อเมื่อดูล่วงหน้า 3-5 วันเท่านั้น ซึ่งเราจะมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ได้เห็นถึงความแน่ชัดอีกครั้งในคลิปต่อๆไป สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ